ออกมา อยู่ข้างหลังจ้ะ อันนี้เราก็มาชมต่อจ้ะเนี่ยจ้ะ จ้ะ คนก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง คนหลายค่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะสวยงามมากเลยจ้า บรรจบครบแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เห็นว่าจ้ะเป็น หุบเขา อยู่ด้านล่างก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ อยู่ด้านล่างเรา ข้างล่าง ฐานนับบ่ผิดกันน่าจะเป็น24องค์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิไปนับใหม่อยู่จ้ะบัดนั้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะเฮาก็เดินมา อยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะอยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะพี่น้องเมืองเนี่ยจ้ะ สวยงามมากเลยเนาะจ้ะ เนาะ อันนี้ เป็นพระพุทธรูปพระนวลจันทร์นะจ๊ะอันนี้ นะจ๊ะ ตรงฐานเพิ่นเนาะค่ะ ชื่อพระนวลจันทร์นะจ๊ะ จ้ะพี่น้องเมืองเนี่ยจ้ะพี่น้องวิวบรรยากาศ13นะจ๊ะองค์นี้จะเป็นองค์ที่13นะจ๊ะ14องค์ที่14องค์ที่15ไปจ้ะวันนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเนาะจ้ะ ขึ้นไปข้างบนนะจ้า ไปจ้า ไปนี่จ้า ขึ้นไปเนาะ นะจ้า จ้าพี่น้อง ฐานนับบ่ผิดกันน่าจะเป็น24องค์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิไปนับใหม่อยู่จ้ะบัดนั้นเนาะจ้ะ นี่จ้าเฮาก็เดินมา แต่สิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งเนาะจ้ะว่าข้างล่างเพิ่นมีอีหยังแน่เนาะจ้ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างบ่อเนาะจ้ะ ยังบ่ทันละเสร็จสิ้นเนาะจ้ะเฮาก็ ออกมาจ้ะ ถอย งามคักจ้าพี่น้อง จ้ะ จ้าขอบคุณทุกการรับชมค่ะสวัสดีค่ะ บรรจบครบแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ นี่แหละจ้ะเห็นบ่จ้ะ วิวก็สวยงามเลยจ้ะจ้ะ นะจ้ะ องค์พระประธานเพิ่นก็ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะจ้ะพวกนี้จ้ะ ข้างล่างก็สวยค่อยๆชมกันไปนะจ้ะ จ้ะ อยู่กลางภูเขาจ้ะอยู่กลางภูเขาเลยจ้ะพี่น้อง นะจ้ะ บรรจบครบแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะอยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะพี่น้องเมืองเนี่ยจ้ะ สวยงามมากเลยนะจ้ะ อันนี้เฮานับยังบ่ทันได้ครบนะจ้ะ นะจ้ะเดี๋ยวสิพากลับไปพาพี่น้องไปนับ องค์พระเนาะ อันนี้ เป็นพระพุทธรูปพระ13นะจ๊ะองค์นี้จะเป็นองค์ที่13นะจ๊ะ14องค์ที่14องค์ที่15สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกท่านจ้ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมา กราบไหว้สักการะบูชา นี่เรากำลังจะเดินไป ทำบุญไปตักบาตรดอกไม้เนาะจ้ะไปที่วัดพระพุทธบาทเนาะค่ะไปกันต่อเลย อยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะอยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะพี่น้องเมืองเนี่ยจ้ะ สวยงามมากเลยเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะเห็นบ่จ้ะ วิวก็สวยงามเลยจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ จ้ะพี่น้อง อันนี้ เฮาสิพาส้มไป พร้อมๆกันเลยจ้ะ ย่างขึ้นมากับเมื่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะเป็น หุบเขา อยู่ด้านล่างก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ อยู่ด้านล่างเรา ข้างล่างมากเลยจ้า จ้ะ จ้ะบรรยากาศล้อมรอบนะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่ FC ทุกท่านจ้ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมา กราบไหว้สักการะบูชา อันนี้เฮานับยังบ่ทันได้ครบเนาะจ้ะ นะจ้ะเดี๋ยวสิพากลับไปพาพี่น้องไปนับ องค์พระ สวยงามมากเลยจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า มาไหว้สักการะบูชาได้เด้อจ้าเบิ่งเนี่ยจ้า สวยงามจ้า นะจ้า องค์พระประธานเพิ่นก็ ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยนะจ้าเบิ่งเนี่ยจ้า ข้างล่างก็สวยเนาะ นะจ้า จ้าพี่น้อง13นะจ๊ะองค์นี้จะเป็นองค์ที่13นะจ๊ะ14องค์ที่14องค์ที่15ไปจ้ะวันนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเนาะจ้ะ ขึ้นไปข้างบนนะจ้า นะจ้ะ ไปนี่จ้ะ ขึ้นไป ฐานนับบ่ผิดกันน่าจะเป็น24องค์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิไปนับใหม่อยู่จ้ะบัดนั้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะเฮาก็เดินมา สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกท่านจ้ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมา กราบไหว้สักการะบูชา ข้างบนนะจ๊ะไปกันเลยจ้ะ อันนี้เป็นคาถาบูชาเพิ่นเนาะค่ะสาธุ ค่ะ พระนวลจันทร์นะจ๊ะอันนี้ นะจ๊ะตรงฐานเพิ่นเนาะค่ะ ชื่อพระนวลจันทร์นะจ๊ะ จ้าพี่น้องเมืองแน่จ้าพี่น้องวิวบรรยากาศ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกท่านจ้ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมา กราบไหว้สักการะบูชา อยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะอยู่จังหวัดสระบุรีจ้ะพี่น้องเมืองแน่จ้ะ สวยงามมากเลยเนาะจ้ะ แน่จ้ะมี พระพุทธรูป ล้อมรอบนะจ๊ะ เมืองแน่จ้ะ ยังบ่ทันละเสร็จสิ้นนะจ๊ะเฮาก็ ออกมาจ้ะ พระนวลพันธ์เนาะจ้ะอันนี้พระองค์พระนวลพันธ์นะจ๊ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเลยจ้ะ ไปกันจ้า เมื่อยละจ้าพี่น้อง ไปจ้ะ ค่อยๆย่างไปเนาะจ้ะพี่น้อง ฐานนับบ่ผิดกันน่าจะเป็น24องค์เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาสิไปนับใหม่อยู่จ้ะบัดนั้นเนาะจ้ะ นี่จ้ะเฮาก็เดินมาออกมา อยู่ข้างหลังจ้ะ อันนี้เราก็มาชมต่อจ้ะเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะมี พระพุทธรูป ล้อมรอบนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ บรรจบครบแล้วนะจ๊ะ จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะออกมา อยู่ข้างหลังจ้ะ อันนี้เราก็มาชมต่อจ้ะเนี่ยจ้ะ กสิพาพี่น้องไปส่องเบิ่งนะจ้ะว่าข้างล่างเพิ่นมีอีหยังแน่นะจ้ะ เพิ่นกำลังก่อสร้างบ่อนะจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนพี่พี่ FC ทุกท่านจ้ะมื้อนี้กสิพาพี่น้องมา กราบไหว้สักการะบูชา องค์ที่21องค์ที่22แล้วก็ มี23 24เนาะค่ะ อันนี้ เฮาสิพาส้มไป พร้อมๆกันเลยจ้ะ ย่างขึ้นมากับเมื่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะมี พระพุทธรูป ล้อมรอบนะจ๊ะ มันแน่จ้ะ องค์ที่16องค์ที่17องค์ที่18องค์ที่19องค์ที่20เนาะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปพระ ข้างบนนะจ๊ะไปกันเลยจ้ะ บรรจบครบแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ